เอาละครับผมพบกับผม JAMESMER Studio นะฮะ วันนี้ก็พบกับเกม Ni no Kuni Cross Worlds แล้ววันนี้เป็น ID ของคุณพี่จ๋ำใช่ไหมครับ เขาก็ได้ซื้อ ID มาแล้วเติมเข้าไปอีกนะครับทำให้เราได้มี ID ที่มาสุ่มให้ทุกคนดูนะ แล้ววันนี้เขามาให้ผมสุ่มเนี่ย 136 แต้มนะครับทุกคน นี่คือการเปิดสุ่มครั้งแรกของเขาเลยนะครับ นี่คือการเปิดซิง ตอนนี้ก็มีอยู่ 136 73สำหรับ2อันนะครับ แล้วก็ costume มีเล็กน้อย 16 ตัว เดี๋ยวเราจะไปทางของอุปกรณ์ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปทางของ Imagine ต่อเลยครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ซีดาโก้หรือเปล่า ให้ดูแพ็คคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาเติมอะไรไปบ้างนะ นี่เลยครับ ตรงนี้หน้านี้หมดเลย ต่อมาตรงนี้ครับ 700 บาทนะครับ แล้วก็แพ็คอันนี้บรรลุเลเวลนี้ยังไม่เติมนะครับ รีเลย์ก็ยังไม่เติม ส่วนมากเขาจะไปเติมแพ็คที่เด้งนะครับที่เป็นพวกตั๋ว และถ้าคุณต้องการเติมแบบนี้นะครับ ก็มาเติมร้านสเตล่าโกพัทได้เลยนะครับ ราคาถูกเติมไว และทางร้านเราก็การันตีความปลอดภัยของ ID ท่านด้วยนะครับ ก็สามารถมาเติมได้ถ้าคุณต้องการเติมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากช่อง JAMESMER Studio จะดีใจมากครับ ขอบคุณครับ โอเค ประมาณนี้เรื่องของการเติมนะครับ โอเค ซูดเลยซูดเลย 10 ครั้ง ผมบอกเลย ออกแน่นอน 70 โลนี้ไปครับ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่า
เม็ดแรกก็แตกแล้ว
<laughs> อันนี้เขาว่าเปิดเลทใช่ไหมพี่
เอ้ยเขาเรียกว่าเปิดโชว์ก่อน
เปิดซิงก่อน
เปิดซิงเลทให้ดูก่อน
เล็กล้างล้างดวง
ข้ามไปก่อนเลยกัน
ล้างดวงล้างดวง
3 อันว่ะพี่ถือว่าได้อยู่นะ เริ่มต้นไปทางอะไรที่ดี
ได้ใช้ได้ใช้
ไปโลต่อไปครับ โลที่2
ดูเปลวไฟม่วงดูเปลวไฟม่วง
แตกนี่
ม่วงว่าผมมีเปลวไฟม่วงด้วยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
เออนี่ไงเห็นไหม
เฮ้ย
ยังไงอะครับผม
เอาเรื่อง
โคตรสุดอะครับ อย่างง่ายมาเลยครับผม จังหวะนี้2อันไป
ขอสักสองไป
ลุ้น
2 ดอกไป โอ้โห ดอกเดียว
นี่ ลุ้นว่าเป็นพื้นฟ้าเปล่า
ไป
ฟ้า
เฮ้ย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 เอาว่ะ
ฟ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ฟ้า มา
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ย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 
โหลดอย่างเงี้ย
โหลดอย่างนี้ ม่วงไปเลยละกันเฮ้ยไฟ
เฮ้ยธนู
เฮ้ยได้
ธาตุไฟ
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
โอ้โหเฮีย
โคตรสุด
โย่ได้แล้วเว้ย
เกินไอ้สัตว์เลยอะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้ my god
เกินปุยมุย
ง่ายเกินไปป่าวะ
อะไรกันครับเนี่ย
2 โลไปต่อเลยละกัน มาขนาดนี้วันนี้ผมต้องไปสุ่มเองบ้างแล้วแหละ โอ้โหวันนี้ผ่านไปเลยละกันครับผม โลแรกก็เปิดสิ่งอย่างดีอ่ะ
ใช่พี่มีซีดาโก้แล้ว
โอ
พี่กำลังคิดอ้ยู่ว่าจะไปเปิด Imagine ธรรมดาหรือเปล่าเดี๋ยวจะเปิดซี
โคตรสุด
ได้ปืนครบ
ดาโก้ เฮ้ยมาว่ะ
เอาปืนอีกธาตุหนึ่งไป
มาอะไรล่ะ โคตรสุดเลยวะวันนี้
อืม
พี่จ๋าแม่งคุ้มจัดเลยอะทำไมผมไม่ได้บ้างเหรอ
สุดจริง ใช่ไหมแค่
มาเลยละกัน พ่นไฟ เปลวไฟม่วงจงออกมา
แตกแน่
โอ้ เปลวไฟธรรมดานี้แบบว่าเงียบจัดเลยครับ เงียบแบบนี้ แต่ก็คุ้มแล้วแหละ
ปืนอันนั้นน่ะ
มาปะวะ
ปืน
ยังไม่มาว่ะ อย่างยากงานงอกแล้วโอ้โห เงียบกริบเลยครับจังหวะนี้แทบไม่ออกออก3ทอง โป้งไม่ได้4ดาวเลยแต่ได้4ดาวลุ้งมาเลยนะครับ
ใช่
แบบได้แบบไม่ธรรมดา136เลยเหรอวะ
เพราะสันที่บอกนี่คือกด C เหรอหรือกดธรรมดา
ตัวนี้ไปเลยก็บวกให้มันสุดไปดิครับซีดาโก้มาบินผ่านหน้าไปทีนึงบินผ่านหน้าไปทีไม่บินว่ะพี่ อะไรเขาแล้วเปิดซิงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเกินไปมุ้ย
ง่ายไปว่ะ ง่ายเกินไปว่ะ
โอ้โห
แทบไม่ลุ้นเลยว่ะ
ถ้าออกนี้
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวใหม่ด้วย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
นี่สิ
อย่านะ
พัดลม
โอเคธรรมดาธรรมดา ปั๊บ วิน้องไอ้นี่นี่ว่าที่เลือกอ่ะของดีของดีอันนี้ของดี
เกินไปมุ้ย
โลสอง มาซ้ำๆบินผ่านหน้าไปทีนึงมันจะกระปุ๊บไม่บินว่ะ ไม่บินแล้วเป็นยังไงไม่บินแล้วก็แตกครับรออะไรข้ามไม่ ตั้งสมาธิกันให้ดีแล้วก็โลสาม
กัดเล็บแล้วตอนเนี้ย
มาเลย
กัดเล็บรอละ
กัดเล็บรอแล้ว
โอ้ย
<laughs> จริง
เล็บขาดไปเลยไป
กัด กัดรอด้วย กัดรอเป็นเพื่อนด้วย
ไม่มีเล็บว่ะเพิ่งตัดไปที่ผาย โลสามยังแหกได้มาหนึ่งอยู่เลยโอ้โหทองไม่ออก
โอ้โห
เวลีกูด นั่นก็ต่อเนื่องกันเลยละกันไม่แต่ต้องรอเกมไม่ทันได้คำนวณปลาผีเสื้อบินผ่านไม่บินอีกแล้ว ไม่บินแล้วเป็นยังไงโอ้โอ้โอ้โอ
ไอ้บินก็เป็นแบบนี้ไง
้มาอีกแล้ว
เกินไปมุ้ย
มาอีกแล้วอะครับน้องๆ
30มาสองแล้วใช่ไหม
โอ้โห30ที่ไหน40แล้วครับ
เออ 40 มาสอง
อยู่มาสอง
และก็
เอ้ย
โอ้โหนิ่งว่ะ
เอ้ย
ตัวซ้ำว่ะ
อือหือ
โลห้านี่ของเด็ดปลาผีเสื้อบินรอบหนึ่งไป บินผ่านล่าไม่บินว่ะไม่บินผ่านหน้าก็แตกไปทีครับรออะไรดีครับผมชอบตอนที่มันอู้
เรียบร้อย
ไข่ทองบานเลยตอนที่มันแบบ
เวลาแตกใช่ปะ
บินผ่านมาเนี่ย ไม่แตกว่ะ
ไม่บินอีกอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะหน้าแล้วดูหน้ามันดิแม่งหน้าอย่างเกรียนอะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่มันสองโลแตกหนึ่งครั้งเหรอ
2 โลแตกทีนึง
ขอตัวใหม่ครับ
แล้วก็ซีดาโก้ไปเลยโอ้โหตัวอ้าว
เฮ้ยโอ้
ตัวเดิมน้อง
ทำไม
มาซ้ำอะครับน้องนอน ทำไมผีเสื้อไม่บินผ่านหน้าสักทีวะ
เออ
อยากเห็นหน้าฮาฮามันอะ หน้าฮาจัด
อ๋อ
แล้วก็เรียบร้อยดีครับรออะไรอุ้ย
อุ้ย
โอ้ทองทั้งหน้า เกินไปบุ๋ยโลต่อไปเลยละกันครับผ่านไป6โลจังหวะนี้7 โล
ทำไมความสุขมันเริ่มหายไปไวจังวะ
มันเริ่มเร็วเนาะ เร็วยังเนาะ เร็วจังเนาะโอ้โห มันแวววับวับว่ะเราต้องเล่นในนี้แล้วว่ะ
อันนี้ พี่ว่าเราต้องเล่นไสยศาสตร์บ้างนะ
ไสยศาสตร์มีอะไรบ้างอะตอนนี้
สุ่ม costume ก่อนสุ่ม costume
เออเขาตุ้มขัดดวงไหม
เออ
ขัดดวงไปขัดตัวไป ขัดแบบว่า ปั๊บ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 เล่น
ชุดนักเรียนมาก็ดีนะ
ขึ้นลงซ้ายขวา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 ไปปึ๊บ
สิ่ง สิ่ง สิ่งที่ออกยากที่สุด สิ่งที่ออกยากที่สุด
ออกมาเลยแล้วกัน เฮ้ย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 
เฮ้ยออกมีลุก
เฮ้ย
นกฟ้าว่ะเฮ้ย
มีลุก
เฮ้ย
ทองไปดิลุงไป
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
เลยนี่
เฮ้ย
เฮียอย่างงูเสียงสุดเกิน
เกินไปมุ้ย
อะไรกันครับเนี่ย ง่ายไปอะครับ ง่ายไปอะครับอะไรมาหมวกว่ะ
เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย
หมวกลุง
เอ้ย
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ใช่ละ
วันนี้
เกิน
วันนี้นั่งดูอยู่ว่าไอ้หมวกตัวนี้น่ารักดีว่ะนั่งดูอยู่กับคุณโอ๊ตอยู่เลยเมื่อกี้เนี้ย
จริง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยว
น่ารัก
ตลากาโอ้โหแม่งลุงด้วยประเด็น
น่ารัก ทำไม ไม่ชุดมาด้วยถ้าชุดมาด้วยดี
มีย้ อมสีด้วยไหมล่ะ
แล้วก็ย้อมแล้วก็ย้อม
มีสายสีด้วยโอ้โห เกินไปอะครับโอ้น่ารักโคตรอะแล้วมันเหมาะกับน้องมากเลยดูดิ
นั่นน่ะดิ
นั่นน่ะสิครับ
ไปดูชุดมาดิไปดูชุดมาดิโคตรน่ารัก
จริงเหรอเป็นไงวะ
เออชุดมันก็น่ารักตุ๊กตาตุ๊กตา
ก็ตา
ตุ๊กตาเนี่ยเหรอ
ก็ตานั่นแหละ
เออ
อุ้ยกุ้งกิ้งอะ
รักไหม
เกินไปมวยอะ โอ้โคตรเข้า ทีเผลอไปเลยไปแล้วครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บนี่มาทัวร์ดวงมาขนาดนี้ละมาให้สุด
ลง
มาให้สุดครับ
อืม
และก็คือไม่บินผ่าน ปั๊บ มันก็ยังนิ่งอยู่อะพี่
ไม่เป็นไร แต่ถ้าให้ดี
มีแล้วล่ะ
สัตว์เลี้ยงสี่ดาวอีกมาอีกสักตัวก็โอเคอ่ะเออ สักตัวสองตัวอย่างเงี้ยโอเคเลย
มาแน่นอนอยู่แล้วสั่งขนาดเนี้ยโธ่ผมทำให้ได้อะครับ แต่ยังไม่มานะดวงนิ่งว่ะ เป็นไสยศาสตร์สักหน่อยละผมว่าเราอะการที่จะสุ่มอะมันต้องมีแสงสว่างสว่างใช่เราต้องอยู่ข้างเห็ดครับ
พี่ว่าอย่ากดสอง จะทำไง เฮ้ย
แสงเห็ดแสงเห็ด
แสงเห็ดนี่ไงเพื่อความสละสลวย
เออ
เพื่อดวงของเราฮะ นี่แหละแสงแห่งเจิดจรัส ไป ได้ชัวร์ เฮ้ย อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
เสร็จ quest ด้วยเฮ้ย มีเสร็จคงเสร็จ quest อะไรด้วย
อ่าสนใจ
บินผ่านไปดิครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัตชิวดูหน้ามันดูหน้ามันนะดูหน้ามัน หน้าอย่างเอ๋ออะ
อย่างนี้ต้อง
หน้าอย่างเอ๋อดูเด่นดู
ลุงแล้วต้องลุงแล้ว
หน้ามันยังเอ๋อเลยครับน้องๆโอ้โหแล้วก็คือปั๊บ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 
เฮ้ยลุงนะ พอลุงมาเนี้ยลุงนะ
คือ คัสซีน
อันแน่ยัง
เฮ้ย
แน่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 
<laughs>
มีรูปมีคำมีรูปมีคำตัวใหม่ไปเลยดิครับ มีรูปมีคำอะครับแล้วก็ยังไง ใครมายังมาใครมา
ตัดน้ำ
ตัวน้ำ
โอ้โหธรรมดาครับ
ไม่ใช่ตัว
น่าจะมา
ตัวใหม่นั้นคือ
ไอตัวฮิวอ่ะ
เอาว่ะตัวฮิวมาแล้วซีดากูฮีเผอไปเลยมาขนาดนี้เอาให้สุดไม่บินนะไม่บินก็แตกไปดิครับ
ตัวฮิว
ลงท้ายแล้ว
ผมว่าแสงมันไม่พอโอ้โหแม่งพอแล้วเนี่ยแสงยังเยอะ
อ๋อ
สงสัยน้องชอบอะไรยาวๆใหญ่ๆเนี่ย
ดอกดอก
นี่ดอกบึ้ม
ดอกดอกแตกดอกบึ้ม
ดอกบึ้มนี่ แห่งแสงแห่งเจิดจรัส ไปเลยน้องบึ้ม
ไปไอ้หม้อเมจิกมา
ที่เผลอไปเลยละกัน เฮ้ยทำหน้าตกใจอุ้ยอุ้ย มีได้แน่ๆเลยวะมันไม่ผ่านวะมันไม่ผ่านโอ้โห
ดี
สูตรหมดวะ
การันตีเหลือเท่าไหร่ เอ้า
การันตีเหรอ
แล้วทำไมไข่เอ้าเมื่อกี้ไข่ไม่ออกมาอีกใบนึงอะเมื่อกี้
บอกดูไม่ฟักเฉยเลย
อะ
30 โล30 โลที่การันตี4
30 โล
ดาวหนึ่งตัวเอาดิ
ใช่แล้ว
30 โลขับไปดิ
30 โล อ๋อเหรอก็เราไปต่อเลยแล้วกันนะครับผมไปเอาให้คุ้มค่าไปเลยเหมือนใจแลกใจอะครับเควินโอ้โหเควิน
ถ้าจะแตก
เดี๋ยวมันก็มาเชื่อพี่ดิ
จริงเหรอเอา เฮ้ย
ไข่ล้มอ่ะ
บัก
วัด
เฮ้ย ไข่ล้ม
เฮ้ยมันเป็นไข่พิเศษหรือเปล่าวะครับเนี่ยโอ้โหมาแบบใหม่พี่รู้เปล่าว่าพี่สุ่มจมเกมบั๊กกันรู้เปล่า
อะไรอ่ะ เฮ้ย
สงสัยที่พี่ได้มาเนี่ยแม่งบั๊กแดก
เกินคุย
แล้วก็ยังไงฟึบวับโอ้โห
โอ้โหไม่มีฟึ้งฟึ้งฟึ้ง
แม่งเงียบว่ะเหมือนเดิมเป๊ะๆแม่งไข่พิเศษ
เลทมันยังติดอยู่นะเลทมันยังติดอยู่นะอย่าเพิ่งกด10นะ
เออต้องกดทีละสองอะตอนเนี้ย ต้องกดสองหรือสามใบก่อน
กดเดียวๆไปก่อนพี่
กดเดียวๆไปก่อน
ไป
ถ้ามานี่คือสาม
นี่ผมต้องกดกิโลนะ
สามลุงเลยนะ
อุ้ย1 ครั้งอีก2 ครั้ง
อีกสี่รอบ
4 เลยเหรอ
หนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งต่อ
ใช่ใช่หนึ่งครั้งต่อจุดห้าไง
ห้า
แล้วก็อย่างนิ่งเหมือนเดิมนะครับมีคนบอกว่าสุ่ม1 โลเนี่ย ได้เหมือนกันนะพี่
ใช่เพราะเมื่อวานพี่ได้มาแล้ว
อ้าว ได้อะไรมาวะ
ก็ตัวควายกระทิงไง
โอ้โหผมฟักไข่ได้ควายกระทิง
ลุงไม่ต้องเอาอะไรเพิ่มละมั้ง อันที่ได้ก็เกินคุ้มแล้วลุง
จริงเกินไปอ่ะ
เฮ้ย มันต้องได้
แค่ปืนอันเดียวมันก็เกินไปแล้วพี่
คือแบบ
จริง
ปืนสี่ดาวไม่พอแล้วแบบ
หมั่นไส้แล้วเนี่ยหมั่นไส้อ่ะลบไปดีทิ้งเลย
กาแล็กซี่แตกด้วยโอ้โห
ลบไปดีทิ้งไปเลยละกันนี่การันตีเลยครับนี่โลสุดท้ายแล้วปะ ฟับมาครับ บอกเลยว่าซีดาโก้ชัว
ไปให้ลุงมาสักสามตัว
ผีเสื้อยังไม่บินอ่ะคิดดูดิ
เออ
ไม่เอาซีดาโก้
ทำไมไข่มันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยวะ โอ้โห โอ้โหมาตัวเดียว พี่ว่าตัวอะไรมาวะ
อะไรก็ได้ที่ขอให้กูได้เห็นภาพแบบสวย
จะปะ จะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป มาว่ะ
ๆเอ้ยได้เห็นภาพสวยๆป่ะ
ผมว่าแม่งต้องเป็นตัวใหม่ชัวร์แล้วก็แบบเป็นตัวแบบ Amazing เฮ้ย
ภาพมืด
โอ้โห
มืดด้วงด้วงด้วงตัวเนี้ยด้วง
ทิง
กระทิงแน่ๆเลย
กระทิง
จริงเหรอ
อุ๊ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ด้วงด้วยตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ด้วงว่ะพังพรเอาไม่ใช่ พรพังอะไรวะ
พรพัง
พรพัง
ชื่อว่าพ็อก
พรปัง
ทั้ง
อ่านไงวะน่ะ
พรพัง
อ่านยากจังวะ
พังพรเห็นเลย
พัง <laughs> โอเคนี่ฮะ ก็จบกันด้วยดีสำหรับการสุ่มโอเคการสุ่มก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมานำเสนอให้เลยนะครับผมสวัสดีครับ